สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ปูก็สิพามาย่างปลาสมุนไพรเนาะค่ะแม่ปูก็สิใส่เป็นอบเอาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิอบปลาไว้สักพักนะคะพี่น้องแม่ปูก็สิเริ่มอบเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ปูก็สิตำแจ่วเนาะค่ะพี่น้อง แม่ปูก็ได้ย่างปลาสุกแล้วนะคะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเนาะค่ะพี่น้องมามามาอันนี้แม่ปูก็เฮ็ดป่นนะคะพี่น้อง ป่นปลาบัดนี้ก็มีผักกันสลัด แม่ปูว่าสิอั่นไปเก็บผักมาลวกกะ เออพอกระเทินเสียดายผักที่อยู่ในตู้เย็นก็เลยเอาเอาผักที่อยู่ในตู้เย็นน่ะค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันเดี๋ยวปูแม่ปูไปเอาช้อนมาตักน้ำพริกก่อนตัวหนึ่งก็ยังอยู่ในหม้อเด้พี่น้องแม่ปูอั่นแม่ปูมื้อนี้ย่างปลาสี่โตสี่โตก็คือแบบว่าสามโตนี่สิเอาไปอั่นให้ญาติเพิ่นบ่สบายก็เลย ให้เพิ่นกินอาหารพวกปลาปลาพวกปลาน้ำจืด อืมแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนื้อปลาพี่ปลาสดๆแบบว่าเนื้อมันสิซุยๆขึ้นน่ะพี่น้อง แม่ปูก็เอาออกมาจากเตาอีกตัวหนึ่ง อันนี้แม่ปูบ่ได้บัง ต้องหันน่ะลืมบัง อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะพี่น้อง แซ่บครับ อันนี้แม่ปูก็ย่างใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ใส่ดอกฟ้าว แล้วก็ลืมบังพร้อมแม่นพี่น้อง แม่ปูกินแล้วแม่ปูก็สิไปทำงาน ขูดเกล็ดแล้วก็ล้างน้ำส้มอย่างดี แซ่บครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้สิไปให้ญาติ ตัวนี้กินนี่ ป่นพี่น้อง ให้ปูก่อน คั่วหอมกระเทียม แล้วก็แกนเนื้อปลาป่นใส่ อืม แซ่บครับพี่น้อง อืมมีผักสลัด จะห่อเอาเนื้อปลาใส่แล้วก็ห่อเนาะพี่น้อง ใส่ป่นเข้าไป อืม แซ่บครับพี่น้อง อายุหลายมาแล้วก็กินปลากินน้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะ กินปลากินน้ำพริกกินผัก มาเด้อจ้าพี่น้อง แม่ปูก็อบสองเตา <coughs> สลับกัน ซื้อปลามาตัวละ เอ้ย โลละ เจ็ดสิบเก้า ตัวหนึ่งบ่ถึงร้อยดอก ตัวหนึ่งก็ประมาณแปดสิบกว่า เพราะว่ามันตัวละโลกว่า มาเฮ็ดเอา คันเราไปซื้อเพิ่นก็ตัวละเป็นร้อยห้าสิบพู้นนะ ตัวใหญ่ปานนี้ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บหลายพี่น้อง กินปลาก็ใช้มือเนาะ คันบ่ใช้มือก็บ่ถนัดเนาะ แม่ปูก็มากินให้พี่น้องเบิ่งอิ่มหนำสำราญแล้ว แม่ปูก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่ปู ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ